สวัสดีครับพบกับเกษตรบ๊อบพาเลาะพาลุยนะครับย่อมคุยเสียเวลาอีกคือเก่านะครับมื้อนี้นะครับมาคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นข้าวที่ผ่านกระบวนการฟาดเคราะห์มานะครับก็เลยก็ต้องมีกาบเฟืองแน่นะครับ แต่ว่าหลังจากที่เขาคัดออกมาแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวจะไปให้เบิ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนกระบวนการของเศษเศษฟางข้าวนะครับ เศษกากหญ้าอย่างลงตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาลงสู่ตรงนี้นะครับ ก็จะได้เมล็ดพันธุ์ที่ ผ่านกระบวนการคัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ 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 เม็ดลีบเม็ดข้าวมาตรการนะครับ นี่ตรงนี้ออกตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นกระบวนการคัดเมล็ดพันธุ์นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ผ่านเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ตรงนี้นะครับ เครื่องคัดเมล็ดคัดแยกเมล็ดพันธุ์นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับกับคัดเมล็ดพันธุ์เรียบร้อยนะครับนี่ เดี๋ยวจะไปบรรจุกระสอบต่อไปนะครับ ขอบคุณครับครับ